Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest, I'll never forget.
ร้านทรงไทยบาร์เบอร์ by ช่างต้น ร้านตัดผมชายสมุทรปราการ บริการตัดผมชายและแกะลายผม สนใจจองคิวตัดผมโทร 0830438994 อยากหล่อก็โทรมานะจ๊ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับก็คือจะมาแกะกล่องรีวิวเจ้าปัตเตอร์เลียน Union Fade Master นะครับ ตัวนี้จะเป็นปัตเตอร์เลียนสัญชาติอิตาลีนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกล่องข้างในกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับเปิดกล่องขึ้นมานะครับเปิดกล่องขึ้นมา จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับตัวปัตเตอร์เลียนนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาดูก่อนนี่ ตัวปัตเตอร์เลียนถือว่าดีไซน์สวยงามนะครับแล้วก็มี body ให้เปลี่ยนด้วยกัน3สีนะครับก็คือ ตัวนี้เป็นสีชมพู rose gold นะครับแล้วก็ตัวนี้สีทองไหมออกทองนะสีออกทองทองนะครับตัวนี้จะเป็น body นะครับ body ไว้เปลี่ยนตรงนี้ถ้าเกิดเรา เบื่อสีนี้อยากจะใส่สีนี้สีนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ตัวแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จก็จะมีแถมมาให้นะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับเวลาที่เราชาร์จแบต จะเอาไปใช้แล้วก็ถอดออกไปใช้ได้เลยนะครับใช้เสร็จก็มาเสียบไว้บนแท่นค่อนข้างสวยงามนะครับส่วนด้านข้างนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูตัว body นะครับ ถอดตัวครอบฟันออกนะครับ ฟันปัตเตอร์เลียนนะครับตัวนี้จะเคลือบเขาเรียกว่าตัว Black Diamond นะครับเป็นสารเคลือบ1คือกันสนิม2คือ ช่วยป้องกันลดความร้อนของฟันได้ค่อนข้างดีนะครับ <laughs> ตัวนี้จะไม่ใช่ฟัน fade นะครับตัวนี้จะเป็นแบบฟันธรรมดานะครับส่วนใหญ่แล้วปัตเตอร์เลียนของ Union เนี่ยจะเป็นฟันปกตินะครับไม่ใช่ฟัน fade 2ชั้นเพราะว่าข้อเสียของฟัน fade 2ชั้นคือเวลาที่เราไถเจอผมหนักๆผมหนาผมแข็งอย่างเงี้ยมันจะมีอาการสะดุดนะครับนิดนึงจะต่างจากฟันธรรมดาซึ่งมีร่องฟันค่อนข้างห่างนะครับ พอร่องฟันห่างก็จะทำให้ปัตเตอร์เลียนกินผมได้ดีขึ้นเยอะขึ้นนะครับก็ข้อดีข้อเสียมันก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะใช้งานค่อนข้างครอบคลุมนะครับใช้ได้ทั้งขึ้นทรงและก็ การไล่ fade ไล่เบลอร์ไล่เงาต่างๆ สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับ ส่วนความแรงมอเตอร์อยู่ที่ 10,000 RPM นะครับ ความแรงมอเตอร์อยู่ที่ 10,000 RPM นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ 10,000 RPM นี่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ถือว่าแรงมากๆ ซึ่งเมื่อก่อนที่เราใช้ปัตเตอร์เลียนกันทั่วไปนะครับ ความแรงไม่เกิน 5,000 6,000 7,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ให้ความแรงมอเตอร์มาถึง 10,000 RPM นะครับสำหรับตัวนี้แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับ ชาร์จเต็มครั้งหนึ่งนะครับ สามารถใช้ได้ 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับ แบตเตอรี่ทนใช้ยาวนานได้ถึง 2 ชั่วโมงนะครับ ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวปรับนะครับ ตัวปรับคันโยกด้านข้าง เห็นไหมเห็นไหม ตัวปรับคันโยกด้านข้างนะครับเขาก็จะมีล็อกมาให้นะครับ ก็จะมีช่อง 1 2 3 4 จะเป็นขีดอย่างนี้ เดี๋ยวทุกคนฟังเสียงนะ เนี่ย มีตัวล็อกฟันนะครับทำให้เวลาที่เราปรับฟันเวลาตัดเนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะครับ อย่างเช่นเราจะปรับไป 0.3 ครึ่งหนึ่งใช่ไหมตัวนี้มีอยู่ประมาณ 5 ขีดหรือ 6 ขีดเดี๋ยวแป๊บนึง 3 5 ขีด เราก็ปรับมาประมาณขีดที่3นะครับ ขีดที่ 3 ก็จะเป็น 0.3 0.1 0.2 0.3 ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน ตัวเครื่องเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะฮะ ปุ่มเปิดตัวเครื่องเนี่ยปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ด้านหลังทำให้เวลาที่เราจะเปิดจะปิดเนี่ยมันค่อนข้างสะดวกนะครับ กด รู้สึกได้ถึงความแรงนะครับ เสียงเนี่ยถือว่าไม่ได้ดังมากนะครับ ก็อยู่ในเรทที่กลางๆนะครับ ไม่ถึงกับเงียบไม่ถึงกับดังนะครับ ก็เป็นเสียงปกติของเครื่องปัตเตอร์เลียนทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในอีกนะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในกล่องอีกนะครับ ดูข้างในกล่องเปิด ฝาตรงนี้ขึ้นมานะครับ ด้านในก็จะมีใบรับประกันสินค้านะครับสำหรับคนที่ซื้อปัตเตอร์เลียน Union ไปทุกตัวนะครับ สามารถสแกน QR code ตรงนี้เพื่อลงทะเบียนรับประกันสินค้าได้เลยนะครับเนี่ยตัวนี้มี คู่มือแนะนำการใช้งานปัตเตอร์เลียนนะครับ แล้วก็ใบลงทะเบียนรับประกันสินค้าสามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับ <coughs> แล้วก็ดูข้างในนะครับ ข้างในเนี่ยแถมอะไรมาให้บ้างหนึ่งก็คือสายเสียบนะครับสำหรับที่ชาร์จนะครับ เสียบแท่นชาร์จ เสียบตรงนี้นะฮะพอเราซื้อไปเนี่ยเราก็เสียบตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็เอาขั้วปลั๊กตัวนี้ไปเสียบกับปลั๊กบ้านเราได้เลยนะครับ แล้วก็มีไขควงแถมมาให้นะครับทำไมเขาถึงแถมไขควงหัวแฉกมาให้ เพราะว่าตัวปัตเตอร์เลียนรุ่นนี้เขามี body มาให้เปลี่ยนถึง3ตัวนะครับ ก็คือมีสีเงินสีชมพู rose gold นะครับ แล้วก็มีสีทองนะครับ สำหรับคนที่ขี้เบื่อเนี่ยก็ผมว่าเหมาะมากๆนะครับ ก็คือเราเบื่อตัวนี้หรือว่าใช้ตัวนี้สีมันร่อนและมันถลอกและเราก็เปลี่ยน body เป็นตัวใหม่ แล้วก็ฝาปิดด้านบนนะครับ จะมีทั้งแบบใสและก็แบบดำมาให้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยเปลี่ยนตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำมันนะครับ แล้วก็มีอะไหล่ตรงนี้เป็นอะไหล่ก็คือมีน็อตแล้วก็หมอนรองฟัน แปรงปัดผมนะครับ แถมมาให้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูฟันรองว่าฟันรองเนี่ยแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ แถมเบอร์ไหนมาให้บ้างแกะเลย ผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันนี่แหละ ฟันรองจะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ เป็นแบบแม่เหล็กทำให้ใช้งานได้สะดวกไม่ต้องกลัวฟันรองมันร่วงมันหล่นหรือว่ามันหลวมนะฮะใส่ปุ๊บเห็นไหมฮะใส่ง่ายมากแล้วเวลาถอดเราก็ดันด้านล่างขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มีเบอร์ 1 1.5 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 ฟันรองเนี่ยแถมมาให้ด้วยกัน5เบอร์นะครับ ก็คือเบอร์ 1 1.5 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 นะครับ แถมมาให้5เบอร์นะครับ ก็ ใช้งานง่ายสะดวกนะครับเนี่ยเป็นแม่เหล็กแบบฟันรองเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ทำให้เราใช้งานได้สะดวกไม่ต้องไปกลัวว่าฟันรองเราจะกระเด็นหลุดออกไปขณะที่เราตัดผมนะครับ ก็สำหรับตัว body ตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับปัตเตเลียน Union Face Master นะฮะตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 2,000 ปลายๆนะครับ เป็นราคาที่ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ โปรโมชั่นก็คือราคา 2,000 ปลายๆนะครับ ถือว่าถูกมากๆสำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถสั่งผ่านไลน์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับสำหรับคนที่สนใจปัตเตอร์เลียนรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูการใช้งานกันนะครับ หลังจากที่ได้เครื่องมานะครับ ผมก็ได้ทดลองใช้งานไปประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ก็ผลปรากฏว่าคือตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์ออกมาได้ดีเกินคาดนะครับ ตอนแรกผมเห็นรูปทรงนึกว่าจะจับไม่ถนัดมือแต่ตรงกันข้ามเลย ซึ่งจับกระชับมือมาก แล้วก็เวลาที่เข้าโค้ง ช่วงซอกใบหูอย่างเงี้ยก็จะตัดได้ง่ายขึ้นเลี้ยวได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวเครื่องเขาดีไซน์ออกมาออกแบบได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นทรงการเก็บขอบ การเชื่อมฟันรองเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยแรงมากๆ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ